สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่เป้พากินนะคะ วันนี้แม่จะพาไปเที่ยวนะคะ วันนี้ไม่ทำอาหารนะคะ พาไปเที่ยวงานแขวนโคมนะคะ ที่ลำพูนนะคะ แล้วก็จะพาไปกิน เฉาก๊วยอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์นะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองกินกันดูนะคะ ใช้เวลาเดินทางกี่นาทีป๊าป๊า
40 นาที
ใช้เวลาเดินทางจากเชียงใหม่ไปลำพูนนะคะ 40 นาทีนะคะ โดยประมาณเนาะ ตอนนี้ใกล้ๆจะถึงแล้วนะคะ เข้าเมืองลำพูนแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงภายในวัดแล้วนะคะ นี่คือด้านนอกเนาะ นี่ด้านนอกนะคะ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวซื้อดอกไม้กันก่อน เข้ามาแล้วเราต้องลงทะเบียนกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราลงทะเบียนกันก่อนเนาะ
คนเดียวก็ได้ค่ะ ลงทะเบียนเข้าวัดค่ะ ใส่แมสด้วยนะคะ เข้าไปในวัดค่ะ ขอเชิญลงทะเบียน1คนนะคะ ถ้ามาด้วยกัน คนข้างในมันเยอะใส่หน่อยนะ
โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในซื้อดอกไม้ก่อนพระนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นดอกไม้ เอาพี่เอมาเอาเลยลูก
วันอะไรคะ บอกวันมาจ้า
วันอะไรนะพี่เออ่ะ
หนูวันอะไรคะลูก
เกิดวันอะไร วันป๊าป๊าไหม
80 บาทค่ะ
วันเสาร์
เสาร์ เสาร์จ้า
พฤหัส
เสาร์
เสาร์
พฤหัสนะคะ
อันนี้ทางเข้านะคะ ทางเข้าวัด ไปเข้าไปข้างในกันเลย
200 บาท
เข้าไปข้างในกันเลย นี่ โคมเต็มเลย วัดพระธาตุหริภุญชัยนะคะตรงนี้ ไงคะพี่เอมิ ร้อนนะคะนี่คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยไปเลยค่ะ ไปเวียนพระธาตุกันก่อนไป ป๊าป๊ารออยู่ตรงนู้นนะคะ ป๊าป๊ากับน้องนามิรออยู่ที่นู่น เพราะว่าแดดร้อนมากเลย สวยไหม นี่ ยาวไปจนถึงนู่นเลย ตรงนู้นจะเป็นพระธาตุนะคะ พระธาตุจะอยู่ข้างใน อันนี้จะเป็น อุโบสถ คนเยอะมากเลย
โอ้ยไม่อยากเดินเลยค่ะ
<laughs> พี่เมย์บอกไม่อยากเดินเลยค่ะ
ร้อน
นี่นะคะ พระธาตุนะคะ พระธาตุหริภุญชัย โอ้ร้อนมากเลยใช่ไหม โอ้ร้อนจริง โอ้ร้อนละ ร้อนจริงๆนะเดี๋ยวไปเวียนพระธาตุกันก่อน3 รอบ เป็นไง สู้ไหมคะคนนี้ สู้ไหมคะ โอ้ยร้อนมาก อากาศร้อนมากเลย เดินย่ำข้างบน ไปเลยลูก อยู่บนหญ้าสีเขียวจะไม่ค่อยร้อนไป ร้อนจริงอ้าว ดึงระฆังเหรอ
อันนั้นคืออะไร
อ๋อ รอยพระพุทธบาทลูก
เอาอยู่อีกเห
ได้2รอบแล้วนะคะ อากาศร้อนมาก ดู สงสารน้องนามิ อากาศร้อน อยู่ในวัดเราก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ร้อนมากเลย เอาละละค่ะ อันนี้คือจุดพัก ตอนนี้จะเย็นนิดนึง
ที่3แล้วจะถึงแล้ว
โอเค
น่ากลัว
ร้อนมากเลย จะติดไหม
นั่นน่ะสิ
อันนี้ เดี๋ยวแม่จุดใหม่ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ร้อนมากเลย ไปแขวนโคมก่อนค่ะ ไปแขวนโคมก่อน เดี๋ยวค่อยไปกินเฉาก๊วย
รองเท้าร้อนเลยไหม
แน่นอน <laughs> ร้อนแน่นอน
อุ้ยร้อนอ่ะ ทำไมมันนุ่มๆไงไม่รู้
นุ่มเลยใช่ไหมรองเท้านุ่มเลย <laughs> เพราะว่ามันร้อนไง
มันจะละลายเลยอ่ะ
ดูเด็กสิโอ้ยเด็กเริ่มงองแงนะ เด็กหน้างอแล้วตอนนี้ เด็กเริ่มงองแง ไปแขวนโคมกันนะคะ เดี๋ยวไปซื้อโคมก่อน ซื้อโคม เดี๋ยวรอซื้อโคมกันนะคะ มาพี่เอเลือกเลย พี่เอไปเลือกเลยค่ะเอาสีอะไร เลือกมาเลยค่ะเอาสีอะไรดี สีอะไร
เอา
ฮะ สีม่วงเหรอ
เปลี่ยนสีมั่งเอาสีชมพูมาหลายสี
สีชมพูมาหลายปีแล้วเนาะเอาสีอื่นบ้าง โอเคค่ะ โคม สวยมาก นี่นะคะ มีหลายราคาหลายขนาด นี่นะคะ อันนี้ที่เราซื้อนี่ลูกละ99 บาทนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนชื่อกันนะคะ โอเคเสร็จแล้วไป แขวนกันนะคะ ไปแขวนโคมกันเลย นายพี่เอโชว์หน่อย สวยไหมคะ เนี่ยแขวนใกล้ๆก็ได้ค่ะป๊าป๊า ให้พี่เอกับป๊าป๊าเป็นตัวแทนแขวน โอเค แขวนเสร็จเรียบร้อย ใช่ไหมคะใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ ไป โอเคไปต่อ ไปเลย
แล้วก็ไปกินเฉาก๊วย
<laughs> อย่างเดียวเลย โอ้โอ้ ไป
ไปกินเฉาก๊วยกัน
โอเคไป นี้เราก็จะพามากินเฉาก๊วยแล้วนะคะ นี่ คนเยอะมาก อากาศร้อนนะ อากาศร้อนก็เลยโอ้ดูคนนู้นสิไม่รอค่ะเลย นี่นะคะร้านเฉาก๊วย ที่เราจะมากินกัน นี่ มาแล้วมาแล้ว ดูนะคะนี่มาแล้ว
ค่ะ
อันนี้จ่ายเงินเองทอนเองนะคะจ่ายเงินเองทอนเองด้วย
เก๋กะไม่สวยเนาะ เวลาถ่ายวิดีโอเก๋กะ
<laughs> ใช่ ร้านนี้อร่อยจริง confirm เพราะว่ามาทีไรก็มากินทุกรอบเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนะเจ้า
นมเน้นๆเห็นไหม ใครมาต้องมากินนะคะร้านนี้ ลูกค้าเยอะมาก คาราเมลเข้มข้นมากเลย
เรียบร้อยนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไปมาได้แล้วไปกินกัน
แก้วค่ะ
สองโอ้ยเด็กๆรออยู่นู่น ดูสิดูเด็กทำหน้าสิอยากกินนั่นน่ะ อยากกินใช่ไหมคะลูก นี่นะคะเฉาก๊วยเราได้มาแล้ว เขาไม่มีหลอดให้นะคะมีแต่ช้อน เป็นไง ฟินเลยใช่ไหม ฟินแล้ว สมใจของเด็กแล้ว ร้อนหรือไม่ร้อนถึงกับหัวเปียกเลยทีเดียว กินเฉาก๊วยดับร้อนก่อน นั่งพักเหนื่อยแล้วนะคะกลับบ้านกันเลย ก็เข้าเป็นเมืองยาวเข้าไปเลย เห็นไหม เข้ามาในรถแล้วร้อนมากค่ะเด็กก็หิวน้ำเอ็นดูโอ้ดูน้ำใหญ่เลย <laughs> หิวน้ำอย่างแรง เฮ้ย ร้อนเลยใช่ไหมคะลูก แดดก็ร้อนอันนี้ก็เฉาก๊วยยังไม่หมดเลย <laughs> กินเฉาก๊วยกันในรถนะคะร้อนมาก
แม่มันจะอาบน้ำแล้ว
โอ้ไหน นามิอาบน้ำเหรอลูกร้อนจนจะอาบน้ำเลยเนี่ย <laughs> พอแล้ว กินแล้วก็บ้วนเปียกหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงบ้านนะคะพักกินข้าวก่อน พักกินข้าวก่อนนะคะวันนี้ แม่มีนี่เมนู เมื่อเช้า ไข่เจียวพระอาทิตย์ของน้องนามินะคะพกมาด้วยหิวข้าวเลยเที่ยวกันจนหิวข้าวเลยใช่ไหมคะลูก อ๋อได้หิวข้าวเหรอคะลูก หมูเจียวปูหมูแดง
ป๊าป๊าสั่งอะไร
น่ากินมาก สองคนพ่อลูกเหมือนจะหิว <laughs> วันนี้แม่เป้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เป้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย